สวัสดีครับ สอนการใช้งานเบื้องต้นนะฮะ ตัวนี้เป็น กล้อง Lomo นะครับ lc-a นะครับ ตัวนี้เป็นของรัสเซียนะ เป็นกล้องค่ายรัสเซียนะฮะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ตัวนี้สภาพอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ผมว่าตัว Lomo เนี่ยมันค่อนข้างใช้ง่ายนะ ก็ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยต้องฝึกฝนกันหน่อยนะฮะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็น เหมาะสำหรับคนที่แบบถ่าย street ถ่ายวิวนะ ตัว top ๆเลยนะครับ ที่ถ่าย street แล้วสวยนะฮะ ก็แนะนำตัวนี้นะครับเป็น Lomo โอเค มาดูนะฮะ เปิดหน้าเลนตรงนี้นะครับ นี่ เลนก็สวยใสนะฮะ จะเห็นว่ามันมีโค้ดอยู่นะครับ สีน้ำเงินน้ำเงินนะ ถัดมามาดูตัวช่องใส่ถ่านก่อน ช่องใส่ถ่านเนี่ยใส่ตรงนี้นะฮะ ก็เปิดนี้ถ่านจะเป็น แอล อาร์ สี่สิบสี่ สามก้อนนะครับ ก็ใส่เข้าไปให้ตรงขั้วนะ มันก็จะมีขั้วบอกอยู่นะครับ ว่าบวกอยู่ฝั่งนี้นะฮะ โอเค เสร็จแล้วก็ปิดฝานะครับ ปึ๊บ อืม เรียบร้อย กล้องตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าต้องใส่ถ่านทุกครั้งนะฮะ ถึงจะใช้งานได้นะครับ ต้องใส่ถ่านทุกครั้งนะฮะ ตรงนี้จะเห็นว่ามันมีตัวเลขนะครับ สิบหก สิบเอ็ด แปด ห้าจุดหก อะไรเนี่ย ตรงนี้มันคือค่า F นะครับ ก็จะเห็นว่ากว้างสุดเนี่ยอยู่ที่ สองจุดแปด นะครับ แล้วก็แคบสุดอยู่ที่ สิบหก นะฮะ ก็วิธีการตั้งก็มันจะมีเข็มนะครับ แล้วก็กดลงมานะครับ แบบนี้นะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็น A เนี่ยมันก็คือ auto นะครับ ค่า F นะครับ หรือว่า auto รูรับแสงนะฮะ ก็ดันมา มันก็จะเลือกค่า F ให้เราเองนะฮะ กล้อง นี่อันนี้แสงค่อนข้างเยอะนะ อันนี้มันก็จะเลือกให้เองนะ เพราะว่าอันนี้ผมเอามือปิดไว้นะครับ เนี่ยเอานิ้วปิดตัววัดแสงไว้นะครับ ปกติเนี่ยผมจะใช้ เอฟ สิบหก นะฮะ อ่า แล้วก็เดินถ่ายชิวๆนะครับ เราก็กะระยะเอา ก็แค่นั้นเองนะครับ ส่วนตัวก็อาจจะใช้เป็นสัก ศูนย์จุดแปด เมตรนะครับ แล้วมันก็จะชัดทั้งภาพนะฮะ เราก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่ามันจะ เบลอหรือว่าอะไรนะครับ ประมาณนี้ ถัดมาตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็เป็น ระยะโฟกัสนะครับ ก็มีตั้งแต่ ศูนย์จุดแปด นะครับ หนึ่งจุดห้า เมตร สาม เมตรนะฮะ แล้วก็ Infinity นะครับ ตัวนี้เป็นกล้องกะระยะเนาะ ตัวกล้องเนี่ยห่างจากแบบ หนึ่งจุดแปด เมตรเนี่ยประมาณหัวหรือว่า headshot เราก็ตั้งเป็น หนึ่งจุดแปด เมตรนะครับ แต่ถ้าเกิดถอยออกมาอีกประมาณครึ่งตัวนะ ก็ใช้เป็น หนึ่งจุดห้า นะฮะ สาม เมตรก็เต็มตัวนะครับ เต็มตัวนะ เห็นหัวเห็นเท้านะครับ ถ้าเป็นถ่ายวิวก็ Infinity นะฮะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะใช้เป็น เอฟ สิบหก นะครับ แล้วก็ใช้อยู่ไม่เกินเนี่ยไม่เกิน สาม เมตรประมาณเนี้ย ก็กะเอานะครับ แต่ส่วนใหญ่มันก็จะชัดนะฮะ ชัดทั้งภาพนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ถัดมาตรงนี้คือค่า ไอ เอส โอ นะฮะ แต่ตรงนี้มันเขียนมันเป็นภาษารัสเซียนะครับ สองร้อยห้าสิบ เนี่ยมันคือ ไอ เอส โอ สี่ร้อย นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ เนี่ยมันคือ ไอ เอส โอ สองร้อย นะ ถัดมา หกสิบห้า เนี่ยมันคือ ไอ เอส โอ หนึ่งร้อย นะครับ ถัดมา สามสิบสอง เนี่ยคือ ไอ เอส โอ ห้าสิบ นะฮะ แล้วก็ สิบหก คือ ไอ เอส โอ ยี่สิบห้า นะครับ จริงๆตัวที่มันเป็นภาษารัสเซียเนี่ยมันจะค่อนข้างงงนิดนึงนะครับ แต่ก็ ไม่ยากนะฮะไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้อยู่ประมาณสอง สอง สามค่านะครับ ก็คือ สองร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หกสิบห้า ประมาณนี้ถ้าต่ำกว่านั้นก็มันจะมืดเกินนะครับ ถัดมาเอ่อมาดูห้องฟิล์ม เปิดห้องฟิล์มตรงนี้นะครับ ยกอันนี้ขึ้นนะปึ๊บ นี่ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ วิธีใส่ฟิล์มเนี่ยยกอันนี้ขึ้นก่อน เอาฟิล์มมาใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ล็อกอันนี้ให้แน่นก่อนนะฮะ จะเห็นว่ามันมีช่องอยู่นะครับ ช่องให้ใส่นะ ใส่ตรงแกนนี่นะครับ เอาฟิล์มเนี่ยยัดเข้าไปนะฮะ โอเค ขึ้นฟิล์มช่วยนะฮะ อ่า เรียบร้อยนะครับ พอมันพอหนามเตยเนี่ยมันเข้าร่องฟิล์มเนี่ย เราก็ปิดฝานะครับ ถัดมามาดูตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าเป็นจุดอยู่นะ ก็ขึ้นให้มันเป็นเลขหนึ่งนะฮะ ขึ้นไปเรื่อยนะครับ นี่ เห็นไหม พอมันเป็นเลขหนึ่งเนี่ยก็คือภาพที่หนึ่งนะครับ ก็เริ่มถ่ายนะฮะ ไฟมันก็จะติดแบบนี้นะครับ ทุกครั้งนะ ไฟมันจะติดข้างเดียวแบบนี้ทุกครั้งนะครับ แต่ถ้าเกิดตั้งเป็นโหมด A เนี่ย ถ้าในที่แสงน้อยเนี่ย ไฟมันจะติดสองข้างนะ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ อันนี้มันผมตั้งไว้ที่สิบหกนะ เดี๋ยวตั้งเป็น A ให้ดูนะครับ อันนี้ดันมาที่ A นะ นี่เห็นปะ ถ้าแสงน้อยเนี่ย ไฟมันจะติดสองข้างนะครับ อืม ถ้าแสงพอดีหรือว่าแสงเยอะเนี่ย ไฟมันจะติดข้างเดียวนะ อ่าผมจะลองปรับ ไอ เอส โอ สัก สี่ร้อยดูนะครับ อ่ะ อันนี้ผมปรับ ไอ เอส โอ สี่ร้อย นะ เดี๋ยวมาดูกันนะ นี่เห็นปะ ไฟมันก็จะติดข้างเดียวนะครับ เดี๋ยวจะลองเอามือบังหน้าเลนนะครับ ให้แสงมันน้อยนะ นี่ เปิด ประมาณนี้ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ตัวกล้องเนี่ยมันจะวัดแสงแล้วก็เลือก speed shutter กับรูรับแสงให้นะครับ เรื่องตั้งค่า speed หรือว่าตั้งค่า F เนี่ยเราไม่ต้องกังวลอะไรมากนะฮะ ก็ถือว่าใช้ง่ายนะ แต่ถ้าเกิดเราอยากตั้งค่า F เนี่ยเราก็ปรับเองได้นะครับ ตรงนี้ ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบถ่ายแบบถ่าย street นะฮะ ก็เดินถือถ่ายแบบชิลๆได้เลยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตัวเล็กมากนะครับ ตัวเท่าฝ่ามือนะครับ ถ้าสมมุติว่าถ่ายครบ สามสิบหก หรือว่าหมดม้วนเนี่ย ตรงเนี้ยตรงตัวขึ้นฟิล์มเนี่ยมันจะตึงนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้ไม่ได้นะ มันจะตึงนะฮะ ห้ามไปฝืนฝืนดึงนะครับ มันจะทำให้ฟิล์มขาดได้นะ พอถ่ายครบปุ๊บกดตรงนี้ปุ๊บกดให้มันยุบเข้าไปนะฮะ งัดอันนี้ขึ้นมา มันจะมีลูกศรอยู่นะครับ ตรงเนี้ย เราก็กอฟิล์มนะครับ กอไปเรื่อยนะ จนกว่ามันจะฟรีนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เปิดห้องฟิล์มนะครับ นี่ ดึงขึ้นมานะฮะ เสร็จแล้วฟิล์มก็จะเข้าไปอยู่ข้างในนี้นะฮะ อันนี้ก็เอาไปให้ที่ร้านล้างสแกนนะครับ ก็ไม่ยากนะ โอเคฮะ ตัวนี้ก็ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยก็ต้องฝึกการโฟกัสกันหน่อยนะครับ ก็จริงๆมันก็ไม่ยากนะ มันมีให้ตั้งแค่ไม่กี่ค่านะครับ สามสี่ ค่าเองนะฮะ ก็ ศูนย์จุดแปด หนึ่งจุดห้า สาม ประมาณนี้นะ โอเคฮะ ประมาณนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นมือใหม่เนี่ย ผมแนะนำให้ลองสัก เอฟ ห้าจุดหก หรือว่า สิบหก ดูก่อนครับ เอฟ ห้าจุดหก ขึ้นไปนะครับ เอฟ ห้าจุดหก แปด เอ็ด สิบหก เนี่ย แนะนำให้ลองใช้ค่าพวกนี้ก่อนนะครับพอชำนาญเนี่ยเราเราเราค่อยมาแบบลอง F แบบกว้างๆดูนะครับ ประมาณนี้นะ โอเคฮะ มีอะไรก็ทักเข้ามาพูดคุยสอบถามก็ได้นะครับ แล้วก็ฝากติดตาม IG ด้วยนะ ใครสนใจกล้องฟิล์มเนี่ยก็เข้าไปดูใน IG ได้นะครับ หรือว่าใครสงสัยอะไรเนี่ยทักเข้ามาถามใน IG ได้นะ โอเคฮะ ขอบคุณครับ